สวัสดีค่ะ สวัสดี คุณลูกค้าคุณนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาเจอกันรอบเย็นนะคะ วันนี้เจอกันที่หน้าเพจเลยนะคะ จะมาแจ้งข่าวนะคะ แจ้งข่าวข่าวดี ต่อไปก็คือสอนฟรีทำพิมพ์ตัดเนี้ย จะเปิดสาธารณะแล้ว จะเปิดสาธารณะแล้วนะคะ คือทุกคนสามารถเข้าเรียนได้ เข้าศึกษาหาความรู้ว่าพิมพ์ตัดคืออะไร ทำอย่างไร ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร การสร้างแบบการเขียนแบบทำอย่างไรนะคะ ยายโอจะเปิดให้เข้าเรียนฟรีวันที่ 19 พฤศจิกายน นี้นะคะ เพราะว่า เป็นวันครบรอบวันแต่งงานของแม่ค้าเองนะคะ เป็นวันครบรอบวันแต่งงานของแม่ค้าเอง ก็เลยจะให้เรียนฟรี จริงๆแล้วก็เรียนฟรีในปีที่แล้วแล้วนะ คือยายโอตั้งกลุ่มไว้โดยเฉพาะแล้วให้เรียนฟรี แล้วก็มีลง YouTube บ้างปะปายใช่ไหม แต่ว่ารายละเอียดมันจะอยู่ลึกๆอ่ะ อยู่ในห้องเรียนทำพิมพ์ตัด แต่ห้องเรียนทำพิมพ์ตัดเนี่ยฟรีอยู่จริง แต่ไม่สามารถเข้าได้ทุกคน มันเป็นกลุ่มปิด กลุ่มปิดส่วนตัวที่โอเป็นคนดูแล แล้วคือแบบว่า ทุกคนจะไม่สามารถเข้าโดยทันที ต้องรอโอตอบรับ แต่การที่โอจะตอบรับก็คือ คุณก็จะต้องตอบคำถามก่อน นะคะ แต่ทีนี้จะเปิดสาธารณะแล้วที่ 19 นี้ จะเปิดสาธารณะแล้วคือได้เข้าเรียนฟรีทั้งหมดเลย ฉลอง และทำบุญ ถือว่าเป็นการทำบุญอ่ะโอชอบทำบุญกับคนแบบนี้ แต่ว่าโอไม่มีตังค์ที่จะแจก แต่โอก็คือให้ความรู้นะคะ ความรู้ที่ให้ก็คือความรู้ที่มีที่สามารถหาได้ แบ่งปันได้ ตัวไหนที่แบ่งปันได้ก็คือแบ่งปัน ก็คือแบ่งปัน สอนทำพิมพ์ตัดนี่แหละ สอนฟรีกับทุกคน พิมพ์ตัดที่ว่านี้ก็คือคุณสามารถทำในงานอาหารของคุณได้ ทำในงาน ประดิษฐ์ของคุณได้ นะคะ ทีนี้ก็คือจะไม่กักแล้ว จะไม่กักแล้วก็คือจะเปิดสาธารณะ ก็คือถ้าใครอยู่ในกลุ่มก็สามารถแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันอยู่ในกลุ่มได้ แต่มีข้อแม้แค่ว่า ถ้าใครเข้าไปในกลุ่มแล้ว ห้าม แชร์หรือโพสต์นะคะ แชร์หรือโพสต์ ขายของ เข้าไปในนั้น เพราะว่าใน Facebook น่ะ มันจะมีกลุ่มแม่ค้าหลายหลายกลุ่มแล้วหลายคนที่ประมาณว่าขายของออนไลน์ใช่ไหมคะ ขายเสื้อผ้าขายกระเป๋าขายรองเท้าขายนุ่นจิปาถะถ้า ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แชร์หน้าเฟซหนึ่งแชร์สาแชร์สาธารณะสามแชร์แล้วเปิดการแจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ ขอเพียงแค่ว่าคุณอย่า เอาไปแชร์ในห้องเรียน ถ้าแชร์ในห้องเรียน เดี๋ยวโอก็คือคุณเข้าได้คุณก็ออกได้ คุณออกได้โดยคุณออกเองแล้วก็โอ ดีดออกนะคะ ดีดออกนั่นเองนะคะคุณก็จะไม่ได้ความรู้ใหม่ๆที่โอจะใส่เสริมเพิ่มเติมแล้วคุณก็จะไม่ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆในกลุ่มทำพิมพ์ตัดหรือคุณจะไม่ได้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับการทำพิมพ์ตัดนั่นอีกเลย นะคะเพราะว่ากลุ่มนี้จะตั้งเป็นสาธารณะเข้าออกได้ นะคะแล้ว เราก็คือมาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันกลุ่มนี้ไม่ ให้ลงขายอะไรทั้งนั้นนอกจากโอลงคนเดียวอ้าวทำไมโอมีสิทธิ์มีสิทธิ์สิเพราะโอเป็นคนเปิดกลุ่มแล้วเป็นคนสอน นะคะโอก็มีสิทธิ์ที่จะทำขาย คือหมายถึงว่าเอาโฆษณาโอขายอะไรบ้างโอขายแม่พิมพ์ซิลิโคนโอขายดินโอก็จะมาลงโฆษณาในนี้โอมีสิทธิ์ที่จะทำ โอมีสิทธิ์ที่จะทำเพราะโอเป็นคนตั้งกลุ่มแล้วโอเป็นแอดมิน ใครคนอื่นไม่มีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์แค่ว่าคุณมาเอาความรู้ในกลุ่ม คุณมาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน อยู่ในกลุ่ม คุณ มีสิทธิ์ที่จะโพสต์ผลงานที่คุณทำเสร็จแล้ว นะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะขายผลงานที่คุณทำเสร็จแล้วในกลุ่ม ก็คือเกี่ยวกับพิมพ์ตัด อะไรที่ไม่เกี่ยวกับพิมพ์ตัดมันเป็นการขายเครื่องสำอางขายอาหารเสริมอะไรของคุณแล้วคุณอยากมาลงกลุ่มนี้เราไม่อนุญาตถ้าใครลง ครั้งแรกยังถือว่าให้อภัยแต่ครั้งที่สองดีดออกค่ะ ดีดออกนะคะ มีสิทธิ์โอมีสิทธิ์ที่จะดีดคุณออกเพราะว่า โอเป็นเจ้าของกลุ่ม สวัสดีค่ะพี่วันสวัสดีค่ะน้องดาวนะคะวันนี้ก็มาแจ้งหน้าเพจนะคะเป็นการกระจายข่าวเดี๋ยวไปแจ้งใน YouTube อีกนะคะว่า วันที่19ยายโอจะฉลองวันครบรอบวันแต่งงาน18 ปีที่เราครองรักกันมา <laughs> อะไรแบบนี้คือคืนกำไรให้กับลูกค้าบวกกับ ทำบุญไปในตัวเพราะว่าโอคิดว่าการทำแบบนี้การทำบุญกับคนโอไม่มีตังค์ให้เขาไงโอให้ความรู้โอให้อาชีพเสริมทุกคนสามารถไปทำใช้เองแล้วก็ทำขายได้ ทำใช้เองและทำขายได้ที่สำคัญนะคะตอนนี้ใคร ที่กดไลค์กดแชร์ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งเป็นบุญอย่างหนึ่ง หนึ่งเป็นบุญอะไรเป็นบุญกับโอที่ ทำให้ทุกคนได้รู้จักโอ โอได้ขายของพูดตรงๆเลยนะคะเป็นบุญอย่างหนึ่ง ที่ทุกคนได้กระจายความรู้และกระจายอาชีพที่ตรงนี้โอเชื่อว่ายังไม่มีใครสอนฟรี แต่จะมี แค่ภาพนิ่งใช่ไหมแต่ภาพนิ่งบางคนก็คือไม่รู้เรื่อง ซื้อที่ไหน ไม่รู้เขาขายที่ไหนไม่รู้ ต้องใช้เครื่องมือแบบไหน ไม่รู้ประยุกต์ยังไงไม่รู้คุณจะรู้ที่ห้องนี้แหละ โอไม่มีเวลาตอบแต่เพื่อนนักเรียนจะช่วยคุณ จากคนที่ไม่มีเพื่อนก็จะมีเพื่อนตรงกลุ่มนี้ กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มทำพิมพ์ตัด พิมพ์ตัดใช้ทำอะไรเดี๋ยวคุณก็จะรู้ ในกลุ่มแล้วก็โอบอกตรงนี้ทำอาหาร ทำงานประดิษฐ์ก็คือทำงานปั้น ซึ่งมันจะต้องมีพิมพ์ตัดตรงนี้พิมพ์ตัดอะไรอันนี้พิมพ์ตัดสร้างขึ้นเองสร้างขึ้นเองจากอะไรจากไปเอาดอกชบาจริงมาอันนี้คือพิมพ์ตัดชบามาสร้างนะคะยายโอทำพิมพ์ตัดเนี่ยนะกีบชบาคุณดูสิคะโอมีทั้งหมดกี่ไซส์1 2 3 4 4ไซส์นะกีบชบาเพราะว่าชบาที่โอเห็นนะชบาโบราณนะคะไม่ใช่ชบาซ้อนถ้าชบาซ้อนนี่ทำให้เรียบร้อยแล้วก็มี <coughs> ชบาวงในกีบวงในวงนอกเรียบร้อยนะคะ คือเซตนี้เนี่ย สร้างเอง นะคะ ทำเองสร้างใหม่ด้วย เพิ่งคิดวันนี้ว่าจะทำทีเดียวเซตเดียวไซส์เดียว แล้วเดี๋ยวมีผังแพทให้ ผังแพทเป็นหน้าตาอย่างไรเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะเป็นผังมือวาดเอาค่ะวาดมือนะคะ ฝรั่งเขาอาจจะเป็นแบบว่า วาดด้วยเครื่องโน่นนี่นั่นแต่ก็มีวาดมือบ้างโอ้ก็วาดมือเหมือนกัน <laughs> นะคะ อาจจะดูเรื่องไม่รู้เรื่องบ้างคุณก็ไปเด็ดดอกไม้สดใบไม้สดอ่ะมาทำอย่างที่โอสอนได้แน่นอน ได้อะไรอ่ะได้ความรู้ได้อาชีพเสริม หรือได้ความประหยัดความประหยัดอะไรล่ะทำงานไม่ว่าคุณจะทำอาหารเบเกอรี่คุณก็ต้องมีพิมพ์ตัด ดอกไม้ ตัดลูกตาตัดปากตัดหูตัดนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ งานอาหารทำฟองดองฟองกับ ฟองดองกัมเพจเนี่ย ทำเค้กปั้นตุ๊กตาน้ำตาลอะไรเงี้ย ตัวช่วยที่ดีที่สุดก็คือพิมพ์ตัดนะคะเนี่ยผังแพทเป็นแบบนี้ค่ะผังแพทของยายโอนะคะก็จะเป็นแบบนี้แหละแบบมือแบบเนี้ยแบบนี้เนี่ยนะคะนี่อย่างเงี้ยโอทำเสร็จนะคะทำพิมพ์ตัดเสร็จปั๊บโอก็จะมาวางเลย วางหน้าไปอย่างนี้คือเดิมทีน่ะโอก็คือวาดโครงร่างจากดอกไม้จริงกลีบดอกไม้สดแล้วแต่ที่เรามาทำพิมพ์ตัดเราก็ต้องทำให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็ให้ได้รูปทรงที่สมจริง แล้วเราก็ค่อยมา วาดทาบกับกระดาษ หรือสมุดเอาไว้เป็นต้นฉบับต้นแบบในการสร้างพิมพ์ตัดต่อๆไปนะคะ มันเหมาะการ ทำแบบนี้คือเราทำซ้ำๆได้แบบว่า มันจะได้เท่ากันหมดทุกชุดทุกครั้งทุกเซต นะคะนี่จะให้ดูมัน นี่ ร่างจากนี้เลยนะคือเอาเด็กวันนั้นนะเมื่อคือโอทำมานานแล้วนะ ไลฟ์สดมานานแล้วโชว์ตัวอย่างให้ดูว่า ชบาน่ะ นะคะใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆนะคะ กดติดตามที่ YouTube ไว้นะคะช่องร้อยรักงานฝีมือนะคะจะมีสิ่งดีๆไปไว้ที่นู่นให้กับคุณเร็วๆนี้ให้เรื่อยๆด้วยแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจนะคะกดติดตาม ร้านเราไว้นะคะก็จะมีสิ่งดีๆมาให้กับคุณด้วยเหมือนกันนะคะ ที่แน่ๆตอนนี้นะคะครบรอบ ช่วงครบรอบวันแต่งงานนี้มันก่อนจะถึงวันที่19ก็เหลืออีก8วัน8วันนี้เรามีโปรโมชั่นลดราคาให้คุณ 50-75% แม้กระทั่งการเรียนทำดินไทยการเรียนงานปั้น ลดแม่พิมพ์ซิลิโคนที่ปั้นสำเร็จ อย่างเงี้ยแม่พิมพ์ซิลิโคนที่ปั้นสำเร็จเยอะแยะมากมายแถมคอร์สเรียนก็ลดราคาลดกระหน่ำ summer sale นะคะ1ปีมีลดอยู่3ครั้งลดอะไรโปสถานโลกันไม่ใช่โลกนะโลกันก็คือโลกแตกเลยอะโลกันแบบจักรวาลอะไรเงี้ยลดมากแต่ปีนึงมี3ครั้งนะคะ นี่ จะให้ดูเนี่ยนะคะโอจะลากแบบนี้นะนี่ก็คือแบบว่าเอาดอกไม้สดเลยนะมาทาบลงอย่างเงี้ยแล้วก็ว่าอันนี้ก็ชบานะแต่ตอนนี้ชบาขั้วชบาโอออกแบบมาใหม่ ไม่ต้องใช้พิมพ์ตัดเอ้ยใช้พิมพ์ตัดแต่มีพิมพ์แบบกดลายแบบประกบถอดออกมาแบบนี่แบบง่ายๆเลยสวมเข้าไปในดอกชบา นี่เนี่ยขั้วชบาแบบนี้นะคะ สวมเข้าไปง่ายๆเลยนะคะสวมเข้าไป อย่างนี้นะคะเนี่ยสวมเข้าไปเลยนะคะใช้พิมพ์ตัดตัดแล้วก็อัดด้วยแม่พิมพ์ซิลิโคนแบบประกบนะคะแล้วเราก็หาที่วางแบบนี้ นะคะเป็นฟองน้ำหลุม อย่างเงี้ยคือเป็นฟองน้ำล้างรถหาได้ง่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแต่บางห้างอาจจะไม่มีนะคะ DIY อ่ะมี นี่ เนี่ยพิมพ์ตัดอย่างเงี้ย นะคะอันนี้คือจำหน่ายนะคะนี่จำหน่ายอันนี้จำหน่าย พิมพ์ตัดทำกลีบดอกทานตะวันนะคะเป็นอะไรที่หายาก ผังก็หายาก โอ้ทำมาให้แล้วเดี๋ยวเราจะลงให้ อัดคลิปแบบชัดๆอัดไปแล้วด้วยแล้วคนที่เรียนทำดอกไม้กับยายโอได้เรียนก่อนมาเป็นเดือน2เดือนแล้วนะคะหรือมากกว่านั้นจำไม่ได้ <laughs> นะคะนี่นะคะตามนี้เลยค่ะพิมพ์ตัดนะคะผังลายแล้วก็ให้นะคะ อย่างนี้แหละ เนาะ ส่วนใครอยากได้โปรโมชั่นอยากทราบโปรโมชั่นดีๆว่ามีอะไรบ้างทักแชทมาสอบถามได้นะคะเดี๋ยวจะส่ง ลิงก์ให้นะคะ และที่สำคัญ จากวันนี้จนถึงวันที่19พฤศจิกายน นะคะ โอรับสอน ผสมดินไทยแบบ VIP ทั้งสอนทำให้พิมพ์ซิลิโคนโน่นนี่นั่น จัง ราคาค่าสมัครเรียน 14,999 แต่โอพิเศษให้ โอรับแค่14คนนะคะ โอพิเศษให้ลดให้อีกเหลือเพียง 12,000 บาทถ้วน ลดไปอีกตั้ง 3,000 แต่ภายในวันที่19นี้ รับแค่14คน ถ้าเลยวันที่19แล้ว ไม่ลดให้ แต่ถ้าเลย วันที่19แล้ว ยังเหลือ พื้นที่นั่งให้คุณสมัครเรียนได้คุณก็เรียนในราคา 14,999 บาทคุณได้สิทธิ์นั้นเรียนทุกอย่าง VIP เลยลดจาก 50,000 บาทนะคะ บอกโปรโมชั่นดีๆแล้วนะก็ค่อยไปตามกันนะคะ ต่อนะคะ เนี่ย ทุกอย่างที่ทำมาก็คือเป็นการ สร้างจากของจริงถามว่ามาตรฐานอยู่ที่ไหน ต้นไม้บ้านคุณมีกีบดอกขนาดไซส์เท่าบ้านโอไหม เอาอย่างนี้ดีกว่า เนาะ อะไรที่บอกเป็นมาตรฐานแต่มันก็มีไซส์มาตรฐานก็คือเอาง่ายๆว่าคนที่เขานิยมปั้นกันน่ะใช้ดอกขนาดไหนใบไม้ขนาดไหน ดีกว่า แบบไหนขายดีแบบไหนขายไม่ดีดีกว่าถามแบบนั้นน่ะตอบได้แน่นอนนะคะตอบได้แน่นอนไปไหนนะ หมดเอาใหม่ นะคะ อย่างไรคนถามว่า อยากเรียนงานปั้นนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะปั้นอะไรดีแล้วไอ้คอร์สงานปั้นน่ะ คน ลูกค้าสั่งอะไรมากที่สุด ถ้าดอกไม้ก็จะบอกได้เลยนะคะดอกบัวกับดอกกุหลาบนะคะ ดอกบัวกับดอกกุหลาบนะคะ อะไรประมาณนี้นะถามเป็นแบบนี้ถามได้แล้วทีนี้งานปั้นตุ๊กตาอะไรขายดีไก่ค่ะ ไก่ไหว้ไอ้ไข่ไก่เหลืองหางขาว นะคะ ไก่เหลืองหางขาวไก่ชนไก่ไหว้ไข่ ช่วงนี้ ตุ๊กตาคือไก่ค่ะขายดีนะคะถามว่าสอนไหมสอนนะคะ เดี๋ยวโอมาบอกข่าวดีแล้วนะคะ แล้วก็ เจอกัน กี่โมงดี วันที่19วันที่19จะมี ลดราคาอุปกรณ์ พวกไหม มีแจกของด้วย ไม่แจกหรอกเอาจะเอาค่าของ10 บาท20 บาทอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็จะมี ขายเข็มลดราคานะคะ แล้วเจอกันวันที่19บ๊ายบายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไปแล้ว